วัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดอกจำปาชาแนเเลสำหรับเอพีนี้ซีมารวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวและน่าไป,ปพักผ่อนอันดับต้นๆของประเทศลาวเฮาจะมีสถานที่ใดแดีก็เสริรทุกทุกคนติดตามรายละเอียดได้เลยสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความเงียบสงบและมีกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติก็คือสิเป็นเฮื่อนแพเมืองเฟืองแควนเมืองจันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเมืองเฟืองมีกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกท่าฝรังวังสีขาเมืองท่าแขกแคนขมมน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใจกลางหุบเขาที่ไพ่ได้ผ่านมากกต้องไดเวสิงทาฝรั่งก็เป็นอีกหนึ่งบอนทองเที่ยวที่เต็มไปด้วยธรรมศาสตร์อันงดงามแหละสายนำสายเย็นดีผู้ฮอลลนเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องไปชมวิวจกขังหนึ่งในชีวิตแขวงไซส,สมบูรณ์เมืองอนุวงศ์เป็นผู้ที่มีความโดดเด่นและสวยงามประกอบไปด้วยผู้หน่อยใหญ่ยังใหญ่สลับซับซ้อนที่ปกคลุมไปด้วยธงห้าอันสวยงามผู้พาไดาตั้งอยู่เขตปาสงวนแห่งศาสตร์ภูเขาควายสภาพเส้นทางไป่อนขางลำบาก ต้องได้กเกียมอุปกรณ์เครื่องไหม่เครื่องมือไปหลายอย่างเมืองรับเล่แข้งขมวนมณฑน์ของธรรมศาสตร์ประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมากเกือบหกข้อยีที่ตั้งอยู่ใจกลางหุบเขาตัดขาดจากโลกภายนอกและยังเป็นจุดหมายปลายทางของการไปทําบุญน้องเขียวเมืองง่อยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยธรรมศาสตร์ความสงบอากาศดีอาหารเส่บถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีธรรมศาสตร์งามหลายเป็นสถานที่ที่อ่อมหอมไปด้วยภูเขาหินปูนนิความบุญวายไปผักกายที่น้องเขียวเมืองง่อย ผู้สร้างตั้งอยู่ระหว่างก้างของผู้พใดและผู้พะาดางังอยู่เขตป่าสงวนภูเขาควายเป็นสถานที่เนินเขาหับเพียงมีอากาศเย็นสบายสามารถเบิ่งวิวได้แบบ360อ,องศาผู้พะนังหรือป่าสงวนแห่งศาสต์ผู้พะนั่งเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมศาสตร์ชีววินา,นาพันธุ์และสัตว์ป่านอกนั้นยังเป็นบ่อนพักพรให้นักท่องเที่ยวเพื่อเข้าไปสัมผัสความเป็นธรรมศาสตร์ที่แท้จริง ูคูนสวนสตรอเบอรี่เป็นจุดชมว,วิวกลางเต็นท์นอนชมอากาศเย็นๆกับวิวงามๆม,มีหมากสตรอเบอรีให้กินพร้อมไปดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกตื่นมาดื่มกาแฟยามเา้เาๆตาดฟ้านเมืองปากซองเป็นอีกหนึ่งแรงท่องเที่ยวที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาสัมผัสทายหูสื่นชมว,วิวง,งามๆของน้ำตกที่มีความสูงที่สุดของแคว้จัปรพร